เป็นนั้นว่าเรื่องของท่านพระโชติกาเทระจ <c> ะ <oughs> ขอกล่าวต่อเมื่อคืนนี้เลยทีเดียวเพราะว่าคืนย้อนหน้าย้อนหลังก็เห็นว่าจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นนั้นว่าต่อเมื่อคืนนะครับท่านกล่าวว่าบรรดาขุมทรัพย์ทั้งหลายขุมทรัพย์ขุมหนึ่งได้มีประมาณหนึ่งโยอ ในขคุ้มหนึ่งมีประมาณสามคาวุธขคุ้มหนึ่งมีประมาณกึ่งโยต์ใ <c oughs> นคุ้มหนึ่งได้มีประมาณหนึ่งคาวุธที่ซุ้มประตูทั้งเจ็ดซุ้มซึ่งกล่าวว่ามียักษ์เจ็ดคนยืนรักษาประตูไ้แล้วในซุ้มประตูที่หนึ่งยักษ์ชื่อว่ายมมโมลี เราไม่ได้ยักษ์ที่เป็นบริวารหนึน่งพันคนยึดรักษาประตูวไว้แล้ว <c oughs> ทำการเักษาประตูวไว้ที่สุม้มประตูที่สองยักษ์ชื่อว่าอุปาละรอไม่ได้ยักษ์ที่เป็นบริวารข <c oughs> องตนสองพันคนทำการเักษาประตูอยู่แล้ก็ซุ้มประตูที่สามยักษ์ชื่อว่าวชิระ ร้อมไปได้บริวารของตน 3, สามพันรักษาประตูอยู่สุมประตูที่สี่ยักษชื่อว่ามัชิระพาหุพร้อมไปได้ยักษที่เป็นบริวารสี่พัน 4, คนรักษาประตูอยู่สําหรับสุมประตูที่ห้ายักช่อวา่าเกตะพร้รอมไปได้ยักษที่เป็นบริวารห้าพัน 5, คนรักษาอยู่ สำหรับซุ้มประตูที่หกยักษ์ชื่อว่าเสกตัทะเพร้อมได้ยักษ์ที่เป็นบริวารหกพัน 6, คนรักษาอยู่แล้วก็สำหรับซุ้มประตูที่เจ็ดยักษ์ชื่อว่าทิสาโมคะพร้อมบริยักษ์ที่เป็นบริวารเจ็ดพัน 7, คนรักษาอยู่คือว่ารักษาทั้งภายในและภายนอกเขมรศาสตรได้มีการรักษามั่นคงแล้วด้วยประการดังนี้ ตามดําบาลีเตงกล่าวว่าพระราชาทรงพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสาร <c oughs> ได้ยิงข่าวมาว่าประสาทเจ็ดชั้นซึ่งเป็นสมเด็จพระฤิ์แล้วบริแก้วทั้งเจ็ดประการ <c oughs> นี่เป็นอนุภาพะที่เขาถวายวิหารและก็มีแก้วเจ็ดประการเป็นทานแก่สาธารณชน เวลาที่บรรดาประชาชนจะสร้างบ้านให้เขาพระอินเห็นว่าไม่สมควรยังได้มาบรรดาให้เกิดประสาทเจ็ดชั้นพร้อมไม่ได้แก้เจ็ดประการแล้วก็มียักษ์คำว่ายักษ์ในทีน่นี้ไม่ใช่ยักษ์ในเรื่องรามเกียรติ <c oughs> ยักษ์แปลว่าเทวดาหรือว่ายักษ์ประเภทนี้แปลว่าเป็นผู้บุกอันบุคคลคนจะควรจะบูชา ี่สเสร็จนขึ้นนี้ก็ได้อนุภาพเพ่งความดีของเขาในสมัยก่อนโน้นได้ระสาถวายประสาทคือวิหารแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสําคัญเมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบว่ามีประสาทเจ็ดชั้นซึ่งสำเร็จไปแล้วไ่ได้แก้วเจ็ดระการพูดเพียแล้วเพื่อโชติกา มีกำแพงเจ็ดชั้นมีซุ้มเจ็ดซุ้มมีคุมค้มทรัพย์สี่คุ้มทรัพย์ขุดขึ้นแล้วเพ <c oughs> ื่อไปชดท่านโชดที่กราบเหมือนกันไม่อย่าลืมนะครับเพราะว,ว่าในสมัยก่อนโน้นที่เขานำแก้วมณีไปถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้แล้วก็มีพระมิชฉาทิฐิขโมยไปเขาจึงตั้งใจดีฐานว่าต่อไป ขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งหมดที่ก้ไพเจ้ามีอยู่คนทั้งหลายจงหยาบสามารถนําไปได้คือไม่มีใครรักไม่มีใครโมยไฟไม่ไหม้น้ําไม่ท่วมลมไม่พัดไม่ทําอันตรายกับทรัพย์สินของเขานี่เป็นขึ้นดังนี้ก็บพระอํานาจอธิษฐานและบารมีเป็นสําคัญดันั้นการบําเพ็ญกุศลของบรรดาทุกท่าน เมื่อทําแล้วจงอย่าทิ้งอธิษฐานบารมีแต่การอธิษฐานนี้ก็มีความสําคัญอย่างที่ท่านหนึ่งบอกว่าเมื่อทําบุญนี้แล้วทําใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วขอเราจะเห็นทำนั้นได้เถิดให้เกิดเป็นเทวดาชาติเดียวเกิดเป็นคนแล้วก็เป็นพระอรหันต์สำหรับท่านนี้ต้องการท่องเที่ยวไปเป็นเทวดาแล้วก็เป็นมนุษย์แล้วก็เป็นพระอรหันต์ เราฟังเรื่องราวของท่านต่อไปราชาได้ทรงทรงชับตำแหน่งของมหาเศรษฐีสมัยนั้นคนที่จะเป็นมหาเศรษฐีพระราชาต้องแต่งตั้งให้ทรงไปให้แล้วเขาได้เป็นผู้ชีอว่าโชติกะเศรษฐีแล้วก็มีบรรดาหญิงผู้เป็นมีบุญอันกระทำไวแล้วกับเขา ในใช่ก่อนนั้นได้เกิดขึ้นในออรุอุตรากุรุทวีปสำหรับอุตรากุรุทวีปนี้เป็นทวีปที่มีความอุดมสมบูรณ์ผิดปกติคือเป็นทวีปที่มีความสวยสดงดงามมีความเจริญรุ่งเรืองในเขตนั้นเขาไม่ใช้ไฟต้มหุงข้าว เขาใช้แก้วมนันีแสงสว่างทั้งหมดก็ใช้เดิมหน้าของแก้วมณีเรนั้นในดินแดนนี้จริงไม่รู้จักคําว่าไฟและคนทุกคนก็มีแก้วมณีติดกายทําให้แสงสว่างมันเกิดขึ้น <c oughs> จะมองดูใครก็ตามมีแต่ความสวยสดงดงามด้วยกันทั้งหมดอยากจะคุยเรื่องกุลุ อยากจะคุยเรื่องอุตรกุรุทวีปให้ฟังก็เกรงว่าเรื่องนี้จะยาวเกินไปขอยับยังไม่ได้เพียงแค่นี้เว้นว่าตามพระบาลีว่าครั้งนั้นเทวดานำนางมาจากอุตรกุรุทวีปกันแล้วคำว่าอุตรกุรุทวีปนี้อยู่คนละโลกกับโลกของเรา <c oughs> แต่ว่าอยู่ในเขตของจักรวาลมนุษย์ อย่าคุยมากเลยนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้มันไม่ต้องจบก็ลนะก็ติดอยู่แค่อุตรกรุธโทวีปกับเจงกับเท่านั้นนะแหละเล่าเรื่องของท่านต่อไปไอคนอย่างผมในเรื่องมันมากในเทวดาได้นำนางม,มาแล้วก็ให้นั่งอยู่ในห้องอันเป็นสริริคือเป็นมงคลห้องดีสวยงามมากนางนั้นเมื่อมาก,ก็ถือเอาท่านานันเข้าสารท่านนันหนึ่ง และแผ่นศิลาอันลุกโลงสามแผ่นแผ่นหินอันลุกโลงนี่มันจะมีไม่มีเปลวไฟมันเป็นแสงออกมาแล้วสำหรับอาหารก็ชนดาวสองนั่นได้มีแล้ว <c oughs> แต่บอกว่าอาหารสำหรับจะกินว่าปรากฏขึ้นในทนายเขาสารนั่นแหละตลอดชีวิตเป็นนั้นว่าไม่ต้องทำมาหาก,กินอะไรอย่างอื่น เมื่อเวลาที่ต้องการจะกินข้าวก็เกิดอาหารก็เกิดขึ้นมาในทนานอยากจะกินขนมขนมก็มีในทนานอยากจะกินอาหารประเภทไหนอาหารประเภทนั้นก็มีในทนานสงสัยจริงๆนะทนานลูกนี้แกไปเก็บไว้ที่ไหนถ้าพวกเราหาได้ย่องๆไปเก็บมาไว้คุณจะสบายมาก แค่ได้ว่าอย่าลืมอาศัยอำนาจบารมีของท่านที่จะทราบภายหลังว่าทรัพย์ทั้าางหลายเหล่านี้ไม่โชติกาเศรษฐีเป็นพระรหัต์แล้วและทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ไปทางไหนหมดถ้า <c oughs> เราอยากจะได้ชาตินี้ไม่ได้เราก็ทําแบบเขาชาติหน้าก่อนแล้วก,กันก็ทําได้เหมือนกันเป็นกล่าวตาม,มบาลีว่าดังได้สดับมา ถ้าชนเหล่านั้นเป็นผู้มีความประสงค์จะยังไม่แต่เกลียนร้อยเล่มให้เต็มไปด้วยข้าวสารมันก็จะปรากฏเป็นท่านานอันเต็มไปด้วยข้าวสารนั่นเองในเวลาที่หุงหาอาหารพวกเขาก็ใส่ข้าวสารลงไปในหม้อแล้วก็วางไว้เบื้องบนแผ่นชิลานั้นไอ้แผ่นชิลานี้ก็ได้แ่แก้วมัน,นีนั่นเอง แผ่นสีลาก็ลุกโคงขึ้นขนาดนั้นนั่นเองเมื่ออาหารสุกแล้วแสงสว่างดับไปคือความร้อนสลายไปพวกเขาก็รู้ว่าอาหารนั้นสุกแล้วด้วยสัญญาณนั้นนั่นเองแม้ในเวลาที่อยากแกงของควรแกงเป็นต้นก็มีเรื่องเหมือนกันมันก็ปรากฏขึ้นแบบนั้นเว้นะนั้นว่าเขาต้องสอง หงต่อมาหารรันไปเล่แผ่นศิลลาที่ลุกโครงด้วปการดังนี้การจริงไอหินก่อนนี้เราได้ไว้กยดีเหมือนกันไม่อยาแจ้ได้อย่างเขาก็ไม่สําคัญทําแบบเขาก็ได้แต่มันจะดีอะไรแก้ร่ารวยขนาดไหนจะมีของพิเศษขนาดไหนก็มีขันห้ามันเป็นทุกข์ไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้ามันดีจริงๆท่านโชดิกาเศรษฐีก็ไม่ต้องเป็นพระราหัน นี่เป็นอันว่าในที่สุดแห่งชีวิตของท่านท่านก็เป็นพระอรหันต์เอาคุยเรื่องของท่านต่อไปบมรดาชนเหล่านั้นย่อมรู้ได้การแสงสว่างคืออยู่ได้แสงสว่าง,งแก้วมณนีที่ไม่รู้แสงสว่างของไฟหรือประทีปเลยคือบ้านนั้นไม่มีไม่ได้ใช้ไฟไม่ได้ใช้ไฟฟ้าไม่ได้ใช้ใต้ไม่ได้ใช้ตะเกียงไม่ได้ใช้เทียน น่าคุย,ยังโอมากนะถ้าใครก็บอกว่าไฟฟ้าดับตะเกียงดับแกเขาไม่รู้จักเพราะบ้านแกไม่มีใช้ดามพระบาลีทส้นกล่าวต่อไปว่าสมบัติของโชติกาเศียถีนั้นมีมากเห็นประการดังนี้ได้ปรากฏไปทั่วจัมพูทวีต่างสิน้นบรรดามหาชนทั้งหลายเทียมยานเป็นต้นมาเพื่อดูทรัพย์สินของท่าน สำหรับท่านโวริกาเศรษฐีสั่งให้หงโตอมอาหารข้าวสารที่นำมาจากอุตรอตรุรุทวีปแล้วให้แจกจ่ายแก่บคุคคลนันหลายที่มาชมบ้านชมเมืองของท่านและวก็สั่งว่าท่านนันหลายจงถือเอาผ้าจงถือเอาเครื่องประดับอยกต้นกันรับประพฤตทหลาย คำว่าต้กนกระลาประพฤกินี้ถ้าเราต้องการเพชรนินจินดาเล้วสอยลงมามันก็เป็นเพชรต้องการเงินทองดึงลงมามันก็เป็นเงินเป็นทองต้องการาผ้าผ่อนท่านสบายต้องการอะไรได้ตามความประสงค์เอ้ความจริงต้นไม้อย่างนี้เรามีสักต้นก็ดีเหมือนกันได้วก็ชวนคนเข้ามาหาผลแจกต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยวก็นอนดูให้มันสบาย ในเวลานี้ไม่มีก็ช่างอะไรดัวเราก็ไม่อยากจะได้อีก <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรถึงแม้ว่าจะมีอย่างนี้เราก็แก่ทุกวันแล้วก็ป่วยทุกวันแล้วก็ตายเสมอมันจะมีประโยชน์อะไรสําหรับทรัพย์สมบัติที่เป็นปัจจัยกับขันห้าพูยต่อไปแล้วท่านก็เปิดปากคุ้มทรัพย์ที่มีประมาณหนึ่งคาวุธ แล้วก็สั่งว่าบรรดาท่านทั้งหลายจนถือเอาทรัพย์พอแกยังอัตภาพที่สามารถจะนําไปได้เอาแกงแค่แบกไหวที่แบกไม่ไหวยาวไปเป็นอันว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายในชมพูทวีปทางสิน้นถือเอาทรัพย์ไปฝากแทงขุมทรัพย์ก็ไม่ได้บกพร่องกระทรัพย์มันเต็มอยู่ขนาดไหนก็เต็มอยู่ขนาดนั้น แะปรายกวรายุลงมาสักนิดหนึ่งก็ไม่มีความจริงคุณทรัพย์อย่างนี้ถ้าเรามีสักะุมก็ดีเหมือนกันแต่ว่าประโยชน์อะไรสำหรับที่ร่างกายของเรามันจะตายถ้าคุ้มทรัพย์ประเภทนี้ดีจริงๆท่านโชติกาเศรษฐีก็ไม่ต้องการความเป็นอรหรันต์ นี่ในที่สุดท่านต้องการเปร็นทหารก็เป็นว่าคุมทรัพย์ไม่ได้เปรนเสยก็ไม่สามารถจะทําชีวิตของเราให้หนุ่มให้สาวได้ตลอดการตลอดสมัยในที่สุดสามารถซั์คุมทรัพย์ไปสามารถจะดึงร่างกายของเราได้ละกายแล้วก็แก่ทุกวันทุกวันทุกวันแล้วในที่สุดเก็ตายเมาทซัพย์ไม่เปเรื่อว เป็นกาวต่วไปไปว่านั่นเป็นผลแห่งรัตะนะที่เขาโรยลงทําให้เป็นทรายแล้วแก้วเจ็ดราการนะ่ะในชาติก่อนโน้นโรยรงถึงแค่เขา่าให้บรรดาประชาชนนั้นหลายหยิบเอาไปหยิบเอาไปเมื่อหมดแล้วก็มาเทใหม่อีกเอาข้าไปหมดแล้วก็มาเทใหม่อีก อันนี้เป็นผลให้ท่านโชติกาเศรษฐีมีมาหาสมบัติเท่งเพียงนี้ให้ <c oughs> กล่าวต่อไปอีกว่าเมื่อมาหาชนต่างคนต่างถือเอาผ้าพ,พอเครื่องประดับต่างๆได้ทรัพย์ตามความปรารถนาประโยชน์ชินนั้นไปเจ้าพิมิสารมีพระราชประสงค์จะทอดวระเนตรประสายของโชติกาเศรษฐี ในเมื่อมาหาชนมาอยู่จึงไม่ได้มีโอกาสหมายความเวลาที่ขอชาวบ้านเขาไม่ชมกันเต็มลนะ่ะท่านเป็นพระราชาก็ไม่มีโอกาสจะเข้าไปได้ในการต่อมาเมื่อเวลาที่หมู่คนคนั้นหลายน้อยลงระต่างคนต่างเถือของที่ตมชอบใจไปตามความปรารถนาแล้วพระราชาจึงตรัสก,กับบิดาของโชติกาว่า <c oughs> ฉันมีความประสงค์จะชมประสาทบทของท่านมีดาคนโชริกาตนั้นจะประกราบทูลว่าดีแล้วสมุทธเจ้าขา่าข้าแต่สมุติเทพและก็บอกกับบุตรชายว่าพ่อพระราชามีพระราชประสงค์จะทอดพระเนตรสายของเธอเขารับคำจากวีดาวาดีแล้วละดีละคุณพ่อขอพระองค์จงสเสด็จมาเถิด พระราชาได้เสด็จไปที่นั้นพร้อมไปได้ฆ่าราชบริพารเป็น,นั้นมากท้าสีคือทาทผู้หญิงผู้ปัดกวาดเทอยาเยื่อที่ซุ้มประตูที่หนึ่งได้ถวายมืน่นแด่พระราชาคือไหว้พระราชาทรงอายแล้วกัน <c oughs> <c oughs> ดันไปอายคนรับใช้เขาอายตรงไหนนะเดีนะ๋ยวดูกันก่อนวนะ่าอายตรงไหน พระราชาทรงายด้วยมีความสําคัญว่าเป็นพัญญาของท่านมหาเศรษฐีเอาแล้วที่ปรตูเอ้ย <c oughs> นี่ผู้หญิงรับใชค้คงจะมีเครื่องประดับมีแต่งกายสวยสดว,สวงามเป็นพิเศษพระราชาคิดว่าคนนี้เป็นพัญญาของท่านโชติกาเศรษฐีจึงทรงวางพระหัตถ์ลงที่แขนของนางพระราชาทรงมีความสําคัญว่าทาสีแม่ที่ซุ้มประตู ที่เหลือทั้งหลายว่าเป็นพันยาของธรรมหาเศรษฐีทั้งหมดเอาเขานั่นนีความจริงคนรับใช้แต่นคนยาสวยบอกไม่ถูกแต่งตัวกันตามสบายนะเขาจะเลือกอะไรคนไดเป็านั้นว่าคนรับใช้หน้าประตูทุกทั้งเจ็ดประตูมีหลายคนในกันเป็นผู้หญิงพระราชาเลมาวโมอโปูเปตานังว่าคนทุกคนเป็นพันยาเขาโชคดิกาเศรษฐีหมด สำหรับเช่นโชริกาเศรษฐีมาต้อนรับร,ราชาถวายบังคมแล้วนี่ก็นั่งอยู่เบื้องหน้าของพระองค์กราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพขอเชิญพระองค์เสด็จไปข้างหน้าเถิดพรพุทธเจ้าข้าแผ่นดินที่ประดับไปด้วยแก้วันนี้ย่อมปรากฏแก่พระองค์พระราชา หมายความว่าแผ่นดินทั้งผืนที่ก็สร้างบ้านสร้างประสาทมันมีแก้วมณีเต็มไปหมดเป็นเหมือนกับเหวลึกตั้งร้อยชั่วคนแม่แล้วแก้วมณีบรรสายมองไปแล้วก็เหมือนกับเป็นน้ําเหวลึกถ้าเธอจะมีความสำคัญว่าโชติกานี้ขุดบอ่อไว้เพื่อต้องการจะจับเราเอาโนนั้นฟังดูให้ดีนะ ใครอยากจะรวยแบบนี้ก็ทําตามเขามันเรื่องเล็กๆเ,เราก็ทําได้แต่สาคัญว่าเราอะขี้เหนียวแค่นั้นแหละความจริงถ้าเรายังไม่อยากนนิพันธ์กันเ <c oughs> จ้าลองทําแบบโชดีกาเสฐีเล่นโกโก้สัดชาติมันก็ยังจะได้นะแต่ว่าใครจะทําทก็ทําไปคนพูดไม่ทาขี้เกียจแก่ขี้เกียจป่วยขี้เกียจตาย ตายจากชาตินี้แล้วมันจะไปไหนก็ช่างอไม่อยากจะมาเกิดเป็นคนไม่อยากจะเกิดเป็นเิวดาไม่อยากจะเกิดเป็นพรหม <c oughs> ไม่เกิดเสดีกว่าไอ้เกิดนี่มันยุ่งจังนี่พูดไปไอ้หวัดมันก็กินจมูกก็ฝุดฝาดฝุดฝาดฝุดฝาดชาติวิลขาความเกิดเป็นทุกข์ชาลาวิลขาความแก่เป็นทุกข์ไม่ได้ความเอาคุยกันต่อไป พระราชาท่านบอกว่าถ้าไม่อาจที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปได้พระเกลงมันจะตกหลุมท่านโยดิกาจึงกล่าวทูลว่าข้าแต่สมุติเทพข้างหน้านี้ไม่ใช่บ่อพระพุทธเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเสด็จไปข้างหลังข้าพระพุทธเจ้าหมายว่าตามหลังข้าพระพุทธเจ้ามาข้างหน้าไม่ใช่บ่อข้าพระพุทธเจ้าอย่าเดินนําหน้าขอพระองค์เสด็จตามมาเถิดพระเจ้าข้า แล้วก็นำเสด็จพระราชาไปสำหรับพระราชาทรงเหยียบพื้นในบริเวณที่โจทิกาเหยียบแล้วก็เด็ดเที่ยวทอดพระเนตรประสาทตั้งแต่พื้นชั้นล่างทตไมไม่หยุดแค่ชั้นล่างไม่ยดขึ้นชั้นบนคงอยจะขึ้นชั้นบนเข,นนบนขาบอกตั้งท่านบอกตั้งแต่พื้นชั้นล่างก็หมายถึงว่าขึ้นชั้นบนด้วย ในคราวนั้นพระราชกุมารสมบนามว่าอาชาตสัตรูลงจับองคุลีของพระราชวิดาจับนิ้วมือนตามพ่อเข้าไปพระเด็ดเที่ยวไปอยู่สมเห็วิว่าโอ๋หนอทูนกระหม่อมของเราไปอันตรพานชี่ว่ากหัตรดี์พูดยังอยู่ประสาทที่ทำไม่ได้แก้วเจ็ดประการนี้ได้ คนกระหม่อมของเรานี่เป็นถึงพระราชายังประทับอยู่ในพระราชมณลเทียนที่ทำด้วยไม้บัดนี้เราจะไปเ,เราจะเป็นราชาแล้วจกไม่ให้กาบ,บดีผู้นี้อยู่ในประสาทหลังนี้นี่ความเบืนอตะพันค่ยอยชาติศัตรูนะั้นเริ่มตั้งแต่ตเป็นเด็กอ,อีชายคิดว่าพ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ยังมีที่อยู่ทำด้วยไมย้แต่ว่าคนนี้เป็นคนในขอบเขตขันได้ซีมาเป็นรัศดรได้อยู่บริษัทเพราะไม่ได้กแก้วจัดการคิดว่าถ้าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินเมื่อไรบริษ,ษัทหลังนี้จะเป็นของเราเจ้าเราจะไม่ยอมให้เจ้าของอยู่นี่นะระคุณอพอเริ่มต้นเป็นศัตรูกับความดีมาตั้งแต่เด็กนี่ นี S <S <an> ่ครบเทวทัตดันตกโลหคุมพีไม่ลงอเวจีกบุญแล้วเมื่อพระราชากำลังเสด็จอยู่ที่พื้นประสาทนั่นเองเป็นเวลาเสวยพระกยาหารเช้าเท้าเธอตัดเรียกรมหาเศรษฐีแล้วตรว่าถ้ามหาเศรษฐีพวกราจาบริโภคอาหารเช้าในที่นี้แต่มหาเศรษฐียังกลาทุนว่าข้าแต่สมุติเทพ ข้าพระองค์ก็ทราบอยู่พระกยาหารสําหรับสมุทหรับท่านสมมติเทพข้าพระองค์เต็มไปแล้วพบะพุทธเจ้าค่ะท้าเธอทรงสงสนานคืออาบน้ำในน้ำหอมสิบหกหม้อแล้วประทับบนบัลลังอันเป็นที่นั่งของทดิกาเศรษฐีนั่นเอง ที่เขาตกแต่งไว้เป็นมนดบเป็นที่นั่งของรมมหาเศรษฐีซึ่งทำบรีแก้วโอ้โหก็อะไรอย่างนี้นะครั้งนั้นบรรดาบุรุษทั้งหลายถวายน้ำสมแบบร่างพระพักล้างนะไม่ใช่ร้างล้างพระพักแก่เท้าเธอแล้วก็คดข้าวปลายาติที่เปียกจากภาชนะทองคำที่มีค่าเดแสนหนึ่ง วางไม่ตรงพระพักพระราชาทรงเริ่มสเสวยได้มีความสำคัญว่าเป็นโภชนะเฮยยังไงกันแน่นี่แต่มหาเศรษฐีกราบทูลว่าข้าแต่สมเด็เทพนี่ไม่ใช่โภชนะพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นข้าวัตถุปายาติเปียกแล้วกันให้โภชนะมันก็ของกิน ข้าวมาะทญญาตก็กินทําไมบอกไปซื้อโภชนะแปลกโปรบุรุษคดภาชนะใส่ในภาชนะทองคำาันวางไปได้แล้วบนถาดเดิมได้ยินว่าการบริภโภคโภชนะคืออาหารในวันนั้นด้วยไอยอ่นที่พุ่งขึ้นจากภาชนะข้าวปลายาดเปียกนั้นย่อมเป็นเหตุนำมาซึ่งความสบาย พระราชาเมื่อสเสวยโภชนะมีรสอร่อยก็ไม่ได้ทรงรู้จักประมาณไม่รู้จักประมาณนี้คงจะล่อเพเต็มที่มันอร่อยดีที่บ้านไม่เคยมีนี่ยล่อให้ถนัดลำดับนั้นธรรมหาเศรษฐีถ้าแต่ไบังคมกระท้าถิ่วเท่าเธอได้เร็คขงอัญเชิีกราบทูลว่าพอทีพระพุทธเดียวค่ะ เพียงเท่านี้พอแล้วโรงไม่สมปรัรสามารถเพื่อจะบริโภคขยิ่งไปกว่านี้ได้แต่คราวนั้นพระราชาคิดในใจแลแ้วตรัสถามเขาว่าข้าบดีเธอทำความหนักใจหรือจึงได้ทูนทัดทานเราอย่างนี้ท่านมหาเศรษฐีได้กล่าวทูลว่าขอนั้นหาไม่ได้พระพุทธเจ้าข้าคือไม่ใช่กวบเรื่องเพราะว่าพัด เมื่อหมู่พลของข้าพระองค์แม้ทั้งหมดนี่แหละก็อันนี้แหละแกงก็อันนี้แหละแต่ถ้าว่าข้าพระองค์กลัวต่อความเสื่องยศพระราชาทรงถามว่านี่ฉันกินแบบนี้นะมันจะเพื่อเสื่องยศอะไรนี่แปลว่าข้าของเขาคนชงคนใช้เขากินแบบนี้หมดท่านเศรษฐียังกราบทูลว่าทีเหตุสืบว่าความอึดอัดแหงพระบรารกาย อย่าพึ่งมีแก่ข้าแก,แก่สมุติเทพข้าพระองค์กลัวต่อคำตำหนิว่าวันนี้พระราชาเสวยอาหารในเรืองของท่านมหาเศรษฐีเศรษฐีก็อย่าทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งถวายเป็นแน่พระราชาจึงไม่สบายพระราชาจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงาำนํามหารกลับไปและจงนำน้ำมา ในเวลาที่เสร็จภัตกิจร,ราชาอะไรถ้าราชบริพารทั้งหมดก็บริโภคพันนั่นแหละโอ๋อเหม่บีทธรรมยุ่งเมื่อพระราชาสเสวยแล้วบรรดาข้าราชบริพารทั้งหมดก็กินของที่พระราชาทรงสเสวยเพราะนั้นว่าบ้านนี้เขาไม่ได้แยกกันพ่อบ,บ้านแม่เรือนกินอย่างนี้คนใช้ก็กินอย่างนี้เพราะความเป็นมหาเศรษฐีของเขา อาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วแสดงว่าเรื่องราวนี้ต้องหยุดเพื่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี